มันก็มีข่าวคราวอยู่เหมือนกันว่าวัตถุระเบิดซึ่งใช้ในการระเบิดรถ Cybertruck ของ Tesla ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอีลอน มัสก์เนี่ยนะฮะเป็นวัตถุระเบิดซึ่งมาจากที่เดียวกันกับวัตถุระเบิดซึ่งนำไปใช้ในการเตรียมวางระเบิดที่นิวออร์ลีนส์ด้วยแต่อันนั้นยังเป็นแค่ข้อมูลซึ่งมีการรายงานแบบขั้นต้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่ามันเกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่ว่าอาจคนละเซลล์อิสระของ ไอซิส มีการรายงานข่าวว่าใครเนี่ยเป็นผู้ซึ่งเสียชีวิตซึ่งเป็นหนึ่งรายที่เสียชีวิตในการวางระเบิดรถ Cybertruck เนี่ยนะฮะ Tesla เนี่ยแต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมคนนั้นไปถึงการปฏิบัติการซึ่งมีอยู่ ห้า คนซึ่งปฏิบัติการที่นิวออร์ลีนที่เป็น ไอซิส เป็นคนอเมริกันนะฮะที่ถูกล้างสมองสุดโต่งแล้วก็นิยมความรุนแรงแล้วก็โบกธง ไอซิส มีชายสามและหญิงหนึ่งซึ่งวางแผนวางระเบิดซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยส่วนคนซึ่งเคยเป็นทหารซึ่งท่านผู้ชมเห็นอยู่ในข่าวคนนั้นก็ถูกตำรวจยิงไปเรียบร้อยแล้ว Fireworks gas tanks แล้วก็ camping fuel นะฮะก็มีทั้งพลุนะฮะดอกไม้ไฟต่างๆเป็นถังก๊าซแล้วก็น้ำมันเอาไประเบิดเนี่ยนะฮะเละเลยนะฮะเละจริงๆ Matthew Livelsberger เนี่ยเคยเป็นทหารเหมือนกันแล้ว Matthew Livelsberger เนี่ยเคยเป็นทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพบกของสหรัฐรับใช้ชาติ สิบเก้า ปีเป็นหน่วยรบพิเศษ สิบแปด ปีโอ้โหผมพูดถึงคนซึ่งวางระเบิดรถ Cybertruck ตามข่าว Daily Mail เขารายงานว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าเคยรู้จักก็คือทำงานในฐานปฏิบัติงานที่เดียวกันกับอีกคนหนึ่งซึ่งขับรถ Ford อี วี สีขาวเนี่ยชนคนตาย สิบห้า คนที่ New Orleans คือเคยทำงานในที่เดียวกันในฐานทัพของทบเดียวกัน Suspected Bomber เนี่ยโตที่เมือง Colorado Springs แล้วก็มีที่พักหลายที่เชื่อมโยงกับหลาย address ตำรวจคาดว่าคนที่วางระเบิด Cybertruck เนี่ยได้ไปเช่ารถ Cybertruck Tesla เนี่ยมาจากในย่านเมือง Colorado Springs เนี่ยแหละโดยใช้แอปของ Turo แล้วก็ขับรถ Cybertruck คันนั้นเนี่ยจากเมือง Colorado Springs มาที่เนวาดาในเช้าวันพุธแล้วก็แวะตามจุดต่างๆเสร็จแล้วก็มาจอดหน้าโรงแรม Trump Hotel แล้วก็ที่ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทำงานในที่เดียวกันกับอีกคนซึ่งไปก่อเหตุที่นิวออร์ลีนที่ชื่อชัมซุดดินจับบาเนี่ยซึ่งซึ่งเพิ่งเปลี่ยนศาสนานะฮะชัมซุดดินจับบาเนี่ยตอนแรกเขาเล็งที่จะฆ่าภรรยาของเขาก่อนเพราะว่าภรรยาของเขาก็ไม่ยอมให้เขาเจอบุตรเพราะว่าได้ไปทำเรื่องทิ้งไว้กับศาลให้ศาลสั่งไม่ให้ชัมซุดดินจับบาเนี่ยสามารถเจอภรรยาและบุตรได้ช่วงนี้เพราะว่าเท่าที่เธออ้างชัมซุดดินจับบาเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มซึ่งจะใช้ความรุนแรงกับครอบครัวแต่ว่าชัมซุดดินจับบาเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนศาสนามาเป็นผู้ซึ่งนับถืออิสลามแค่ปีหนึ่งที่ผ่านมานะฮะชัมซุดดินจับบาในสมัยที่เป็นทหารนะฮะก็ดูใส่ชุดเป็นทหารปกตินะฮะไม่ได้ดูมีพิษมีภัยอะไร ส่วนอีกคนเนี่ยไม่นะอีกคนไม่ได้มีรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอะไรแมทธิว ลิเวอร์สเบอร์เกอร์แต่เป็นว่าทั้งคู่อาจจะรู้จักกันในช่วงซึ่งทำงานอยู่ในทบในช่วงระยะหลัง แต่ผมเข้าใจว่าประวัติในการทำงานในฐานะทหารเป็นทหารบกทหารรบพิเศษ คนที่วางระเบิด Cybertruck แมทธิว ลิเวอร์สเบอร์เกอร์คนนั้นประวัติในการเป็นทหารนานกว่านะฮะอย่างไรก็ตามผมเข้าใจว่ายังไม่มีการเชื่อมโยงไอ้แมทธิว ลิเวอร์สเบอร์เกอร์ไปถึง ไอซิส แต่ว่าคนที่โบกธง ไอซิส อย่างภูมิภูมิใจเนี่ยคือชัมซุดดินจาบา ราคาของ Cybertruck คันนี้นะฮะของ Tesla นี่ แปดหมื่น ดอลลาร์นะฮะแพงมากนะฮะในราคาซึ่งไม่ได้มีภาษีอะไรเลยเนี่ยปาเข้าไปเกือบสามล้านนะฮะสามล้านบาท โดยที่ยังไม่ได้มีภาษีอะไรเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็มีอันนี้ฮะย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการรายงานข่าวสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐนะฮะหรือ เอฟ บี ไอ เนี่ยเขาได้พบระเบิด homemade หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกนะฮะที่บ้านแห่งหนึ่งในเวอร์จิเนียซึ่งเยอะที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในบ้านหลังเดียวแล้วก็จับผู้ชายชาวเวอร์จิเนียคนเดียวมี pipe bomb หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ ไอซิส หรือเกี่ยวก็ไม่รู้แต่ประเด็นก็คือว่าข่าวนี้ออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีปืนเยอะมากมีวัตถุระเบิดทำ pipe bomb ใช้ได้จริงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก ก็ไม่ไม่ปกตินะฮะ แสดงว่ามันมีการทำโฆษณาชวนเชื่อออนไลน์ของกลุ่มการก่อการร้ายต่างๆซึ่งยัง active อยู่